สวัสดีค่ะ ฉันครู โสพิศ Sopit channel ในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนทำดองกระเทียมน้ำโซดา วิธีการดองกระเทียมน้ำโซดานั้น กระเทียมประมาณ 500 กรัม น้ำตาลทราย 100 กรัม โซดา 1 ขวด เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ และน้ำส้มสายชู 100 มิลลิลิตร สูตรนี้ไม่ต้องต้มน้ำนะคะ เราใช้โซดา แต่ทำเสร็จเราจะใช้วิธีการแช่ตู้เย็นเลย อันดับแรกเราจะต้องปอกกระเทียมก่อน เราจะต้องปอกกระเทียมเพื่อล้างน้ำแล้วก็ผึ่งให้แห้งนะคะ ผึ่งหมาดแห้งนะคะ วิธีการปอกนะคะ ปอกเอาเปลือกแห้งออก อันนี้เป็นกระเทียมสดนะเพื่อนนะ วันนี้เราไม่มีกระเทียมไทยหรือกระเทียมโทน เราใช้กระเทียมจีน ตัดหัวตัดท้ายแบบนี้ค่ะ นะคะทำแบบนี้จนเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาดูขั้นต่อไปเลยนะคะพอหลังจากที่เราปอกกระเทียมล้างน้ำผึ่งหมาดแล้วนะคะ เราก็จะนำมาใส่โหลเลยนะคะ โหลนี้เพื่อนควรจะลวกน้ำร้อนสักหน่อยนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อ เพราะว่าเราไม่ได้ต้มน้ำดองนะคะ เราก็เอากระเทียมใส่โหลเลยนะคะน้ำตาลใส่เลย เพราะว่าเราไม่ได้ต้มน้ำดองนะคะทำเพียวแบบนี้เลยค่ะตามด้วยเกลือนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ 1 ช้อนโต๊ะเท่านั้นค่ะหลังจากเกลือใส่แล้วตามด้วยน้ำส้มสายชู 5% 100 มิลลิลิตรเท่านั้นนะคะ ใส่ไปเลย ก่อนที่โซดาใส่นะปิดฝาเขย่าสักนิดนึงนะคะ ให้เขาเข้ากันใส่โซดาเลยค่ะ 1 ขวด พอเพื่อนใส่แบบนี้ได้แล้วนะคะ โซดาเหลือไม่เป็นไรนะคะ เล็กน้อย ปิดฝาให้สนิทค่ะ เขย่านะคะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะเอาไว้ในตู้เย็น อย่างน้อย 2-3 คืนนะคะ แล้วจะมาเปิดให้เพื่อนดูว่า เป็นอย่างไรบ้าง กระเทียมดองโซดาของเรานะคะ ผ่านมาแล้วค่ะ 4-5 วัน เหลืองน่าทานไหมคะ เพียงแต่ว่ามันจะยุ่งยากกว่าใช้ น้ำต้ม ตรงที่ว่า ทำเสร็จแล้วต้องอยู่ในตู้เย็นตลอด กรอบอร่อยครับเพื่อน เผ็ดหน่อยๆ เพื่อนมีเวลาลองทำทานเลยนะคะ ใช้กระเทียมไทย กระเทียมจีน หรือกระเทียมโทนก็ได้ค่ะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว ถ้าเป็นประโยชน์และชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตาม เพื่อที่จะได้พบกับการแปรรูปอาหารประเภทต่างๆของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ